จ้าเอ๋จุด morning อ่า เอฟ ซี เจ้าขาประกาศประกาศนะคะ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาลิขสิทธิ์นะคะ ขณะนี้นะคะก็กระทิงน้อยร้อยสามโดนไปหกแสนแปดนะคะ แม้แต่การจะแต่งตัวก๊อปปี้ออกไปเดินตลงตลาดไปส่งผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน หรือว่าออกมาขายของก็ไม่กล้าใส่ชุดก๊อปปี้แล้วนะคะ เพราะว่าอะไรร้อนค่ะนะคะ ทั้งผัวทั้งเมียนะคะ ตัวผู้ตัวเมีย เมื่อก่อนนะคะจะต้องใส่แบบว่าแบรนด์เนมทั้งตัวไม่ใช่กระเป๋ากระเป๋าก๊อปปี้นะคะหรือชุดก๊อปปี้นะคะ ไปไหนมาไหนก็ใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้แล้วก็ใส่ออกโชว์ว่านี่นะ อยู่ที่นี่นู่นนี่นั่นกินอาหารมื้อละหมื่นแปด หลังจากที่โดนไปหกแสนแปดนะคะ ตอนนี้ชุดก๊อปปี้ก็ยับแทบจะเผาทิ้งเลยค่ะ เอฟ ซี ขาแต่ช่วงนี้เห็นโอ่งแดงเนี่ยใส่ชุดแบบว่าเสื้อยงเสื้อยืดที่ไม่ใช่ก๊อปปี้ก็ไม่ต้องถามนะคะ มันบาดหัวใจ มันบาดหัวใจมากเลยค่ะ เอฟ ซี เจ้าขานะคะ โอ้ยแค่ถามเรื่องไปวิ่งไล่ฟ้องลุงนู่นลุงนี่ ไม่มีการไต่สงไต่สวน เพราะว่าเออบอกให้ก็ได้ลุงเขาแบบว่ามี เอฟ ซี ใจดีของลุงอ่ะ มาเคลียร์เงินแล้วค่ะ รับสดๆก็ได้มีกำหลอกกำไรอยู่ หักค่าผู้ลงผู้แล้วรู้แล้วก็เหลืออยู่ดีกว่าไปยืนขายตูดไก่ปิ้งอยู่ค่ะนะคะ เออป้าทงเทงก็อย่าถามเยอะอายค่ะ ก็เอาเป็นว่านัดไต่ถังกับลุงนะเคลียร์เรียบร้อยนะคะถอนละค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ของลุงใจป้ำนะคะให้มานะคะปิดปากปุ๊บก็นั่นแหละค่ะเงินบาปเนาะเออ ก็ต้องรับซ้ายรับขวาเพราะว่าโดนลิขสิทธิ์ไปหกแสนแปดนั่นแหละจ้า เอฟ ซี จ๋านะป้าทงเทงก็แหมจะให้ตอบยังไงล่ะจ๊ะป้า ก็ก็ก็หนูว่าถอนให้ลุงไปแล้วนะเพราะว่า เอฟ ซี ของลุงเข้ามาหลังบ้านจ้ะอืม ป้าทงเทงก็อย่าถามอีกนะเออเมื่อวันที่อะไรสิบเจ็ดนั่นเหรอคะถอนไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะเพราะว่าได้เงินนะคะป้าจ๋า นะและป้าอย่าถามหนูอีกนะว่าทำไมตอนนี้โอ่งแดงไม่กล้าใส่ชุดก๊อปปี้ไม่กล้าใส่ชุดอ่าลิขสิทธิ์นะอ่าเจ๊เจ๊เหมือนกันเจ๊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 ปรากฏก็อย่าถามนะเจ๊เจ๊แซะหนูเหลือเกินว่าหนูโดนไปหกแสนแปดนะเจ๊เจ๊ค่ะก็หนูโดนแล้วหนูปิดข่าวก็นะอีโอ่งดำนั่นแหละมันไปรับเงินค่านำจับแล้ว มันไปฟ้องโอ่งแดงมันไปฟ้องอึ่งน้อยมันไปฟ้องกระทิง เนาะอืมนะคะป้าป้าทงเทงค่ะก็สรุปเป็นอันเข้าใจนะคะว่าอ๋อที่ว่าของลุงอ่ะของลุงวันที่สิบเจ็ดนะรับเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ของลุงอ่ะเขาเคลียร์มาเคลียร์เรียบร้อยค่ะอืมกระทิงก็รับไปแล้วเพราะว่าตอนนี้กระทิงลำบากมากค่ะนมเมียก็เริ่มจะละลายแล้วเพราะว่าขายตูดไก่เนี่ยมันอยู่หน้าเตานะคะป้าจ๋าเจเจก็เหมือนกันเจเจปรากฏนะก็เริ่มหยุดแซะได้ไหมคะเอออายนะเจเจ ก็เคยทำตัวหรูอยู่ดีกินมื้อละหมื่นแปดนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องไปขายกับผัวใหม่ละเออไปขายของกับตือหวนนะคะ กาแฟอะไรนะ กาแฟ กาแฟขี้กระทิงอ่ะเออกาแฟขี้กระทิงนะจ๊ะเจ๊เจ๊จ๋าเพราะว่าแบรนด์เก่าขายไม่ได้แล้วนะคะเพราะลิขสิทธิ์น่ะตอนนี้จะใส่เสื้อผ้าก๊อปปี้ขายของก็ไม่ได้อ่ะกลัวมันหลอนน่ะอืมเพราะวันนั้นคิดแต่คิดแนนเลยนะจ๊ะเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊ประกอบ โอ้ยแบบนี้ เอฟ ซี ของเจ๊เจ๊ก็รู้หมดสิว่ากระทิงโดนไปหกแสนแปดโอ้ยตายแล้ว นะป้าทงเทงก็อย่าตั้งคำถามแบบนี้นะกระทิงกระทิงน้อยอายมากเลยนะคะอายจริงๆอุตส่าห์ปิดนะว่าจะหลอกเงินพวกควายๆไป แกล้งบอกว่าจะไปช่วยเหลือคนเจ็บป่วยคนนู่นคนนี้ไปยื้อชีวิตโคกระบือไม่หรอกค่ะยื้อชีวิตกระทิงน้อยกับนมปลอมนี่แหละค่ะเพราะไม่งั้นต้องไปวอนนอนคุนะคะต้องเปลี่ยนนามสกุลนะจ๊ะอืมก็ฝากถึงนะเจ๊ประกอบเจ๊อย่าแซะหนูมากหนูอายเห็นว่าหนูโดนลิขสิทธิ์หนูปิดข่าวอะแล้วเจ๊ทำไมตาสับปะรดอย่างนั้นเจ๊รู้ได้ไงคะอืม นะโอ้เจ๊ฝากบอกไปถึงอีอีอีอึ่งด้วยนะอีอีหมานะอีหมาอีหมาอึ่งคังโกก็บอกมันนะมึงไปสืบไปสอบมึงไปรับเงินมาใช่ไหมมึงไปรับเงินค่านำจับมาใช่ไหม <laughs> เจ๊เจ๊ฝากถึงไม่รู้ใครล่ะนะเขาเรียกที่เขาเรียกเจ๊เจ๊ประกอบอะไรนะอืมรู้จริงนะเราน่ะชอบเอาเออกระทิงมาแฉอยู่เรื่อยเลยโอ้ยกระเทียมน้อยร้อยคดีนะอืมเจ๊เจ๊นะถ้าเจอหน้าจะหยิกให้จะหยิกก้นให้เนี่ยทำไมเธอเอาฉันไปแฉขนาดนั้นฉันอายนะจ๊ะถึงฉันจะเป็นกระเทียมน้อยนะฉันก็ใฝ่ฝันว่าฉันจะรวยแต่ตอนนี้ <laughs> มันไปเบิดแล้วค่ะเจ๊ค่ะอีฉันก็หวังจะรวยตอนนี้ลูกเต้าหมูหมากาไก่อีพ่ออีแม่ก็ลำบากค่ะตื่นตีสองตีสามต้องมานั่งหั่นตูดไก่หมักเสียบนู่นนะกว่าจะได้ขายนะกำไรสามสี่ร้อยอีฉันก็ต้องเอาไว้ซื้อเก๊กฮวยกินนะเพราะเครียดนะคะเจ๊เจ๊ค่ะเจ๊เจ๊ช่วยไปบอกป้าด้วยนะป้ายานนะว่าป้ายานชงเชงนะคะว่าหยุดแซะโอ่งแดงได้แล้วว่าโอ่งแดงแล้วทำไมไม่ไปฟ้องลุง โอ่งแดงรับสารภาพก็ได้ว่ารับเงิน เอฟ ซี ลุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้โดนไปหกแสนแปดนะคะไม่เมตตาหรออืมดูสิแม้แต่ชุดก๊อปปี้ก็ไม่กล้าใส่ไปตลาดหรือว่าใส่ขายของเพราะมันหลอนนะก็อืมตอนนี้ในร้านนะอันไหนที่เป็นลิขสิทธิ์ก๊อปปี้นะโอ้ยกลัวมากค่ะนะกระเทียมน้อยร้อยคดีกลัวมากเพราะว่าคดีวันที่สิบห้านี่ก็โอ้โหตายแล้วยังไม่รู้เลยว่าโอ่งดำมันจะถอนให้ไหมหรือมันจะรับไก่เกลี่ยไหมเนี่ยก็เตรียมอยู่มันจะเอาตั้งสามแสนโอ้ยจะต่อมันสักแสนห้ามันก็สะบัดบ๊อบใส่นะคะเชฟประกอบขาอืม เจ๊ประกอบขาป้ายานทงเทงขาอ่ามาทำสนธิสัญญากับกระทิงน้อยร้อยคดีหรือว่ากระเทียมน้อยกันไหมคะตอนนี้กระเทียมไม่ไหวแล้วเนาะกระเทียมจะไปบวชก็ไปไม่ได้นะคะอืมเพราะว่าทางวัดน่ะไม่มีวัดไหนรับเลยว่ากระเทียมน้อยนะทำบาปทำกรรมไว้เยอะนะคะสงสารกระเทียมน้อยเถอะนะ กระเทียมน้อยไม่เคยสำนึกหรอกตอนนี้กระเทียมน้อยแย่จริงๆนะได้โปรดเมตตาเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจขายตูดไก่ก็ลำบากเปิดร้านไปไม่กล้าโชว์เลยตอนนี้ ขาดทุนค่ะมันก็จะเริ่มเน่าเนาะไหนจะต้องใช้น้ำแข็งนะค่าช่งค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเมียนะคะโอ้ตอนนี้ลำบากมากนะน้องนมปลอมไปซื้อทองปลอมมาใส่เพื่อกลบเกลื่อนให้ดูแบบว่าลูกค้าถามไงว่าอ้าวเมื่อก่อนเห็นเออใส่ทงใส่ทองกันสิบนิ้วไปไหนหมดจะบอกว่าถอดกลัวปล้นเขาก็บอกว่าไปดูในไลฟ์เวลาไปท่องไปเที่ยวต้องใส่นะก็ไม่เห็นใส่เลยแล้วชุดก๊อปปี้ทำไมไม่กล้าใส่คะอืมเขารู้กันทั้งอำเภอน่ะมันยังมาถามนะว่าจะเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มตูดไก่สาดน้ำอยู่ไอ้พวกนี้อืมเขารู้กันทั้งอำเภอแหละแล้วอืมยิ่งอีโอ่งแดงนะมันมาออกมาสารแหน่มันมารับเงินค่านำจับนะโอ้โหตอนนี้นะคะอืมคนมีส่งมีสีก็บอกว่าปิดไม่อยู่หรอกนะอืมนะก็เงียบๆนิ่งๆไปก็ยอมมันถ้าใครแซะเรื่องนี้ก็นิ่งๆไปก่อนแต่ถามว่าจะกลับมาขายไหมก็คงไม่กล้านะคะแต่ว่าเดี๋ยวชุดเก่าๆที่เป็นลิขสิทธิ์นะเนาะ เอฟ ซี ลูกค้าที่ซื้อไปนะก็ใส่แอบๆหน่อยเนาะเดี๋ยวกรมทรัพย์สินปัญญาไปจับเอาอย่ามาโทษโอ่งแดงนะจ๊ะอืมก็ถือว่าผู้บริโภคแล้วก็ใส่เองส่วนคนขายไม่กล้าใส่ค่ะก็ต้องไปใส่ชุดที่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะเพราะกลัวมันหลอนเนาะอืมนะก็กะว่าจะหลอก เอฟ ซี ควายๆได้สักเอา หกเจ็ดแสนคืนมาเนี่ยเอาเป็นทุนนะคะอาจจะหนีออกทางลาวหรือว่าเอามาสู้คดีกับโอ่งแดงโอ่งดำอีกโอ้ยช่วงนี้เวรกรรมมันลงกระหน่ำค่ะ เอฟ ซี เจ้าขานะแม่แม่จ๋าได้โปรดสงสารกระเทียมน้อยด้วยเถอะนะกระเทียมน้อยไม่สำนึกหรอกค่ะก็เดี๋ยวจะหาเรื่องเอ่อมาตอหลดตอแหลหลอกควายๆอีกจะจัดโปรอะไรดีนะ โปรหมดตัวไงคะโปรกระเทียมน้อยหมดตัวนะจัดไปเลยค่ะโปรนี้เพราะตอนนี้นะคะขนาดของไม่ได้มีลิขสิทธิ์ขายไม่ออกเลยจ้ะเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊ช่วยมาเหมาหน่อยมาเหมาโอ่งแดงเลยค่ะโอ่งแดงแย่แล้วตอนนี้นะธุรกิจขายตูดไก่ก็ลำบากนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะทำไงเหลียวไปดูลูกหมาลูกแมวโอ้ยกินเก่งกันแล้วเกิน จะส่งไปทำงานก็ยังไม่ถึงวัยทำงานแล้วตัวเดียนนะคะตัวเดียนนะคะกระเทียมน้อยร้อยคดีจะไปทำมาหากินที่ไหนเขาก็ไม่รับค่ะเพราะว่าหน่วยงานราชการก็เห็นหน้าเขาเห็นความปากแจ๋วหมดจะกลับไปเซิร์งไปเต้นก็ไปไม่ได้นะคะเพราะเอวมันไม่ไปแล้วแบบถ้าเกิดรับจ้างด่าก็ไม่มีใครมาจ้างด่าแล้วค่ะเนาะก็ฝากถึงป้ายานทงเทงและเจเจประกอบนะหยุดหยุดถามเรื่องว่าถอนฟ้องหรือยังเลยถอนเรียบร้อยแล้วค่ะรับเงินไปแล้วเพราะว่าโอ้ยตายแล้วโดนไปหกแสนแปดอะไรก็ต้านไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้พวกควายๆหลายตัวก็เริ่มฉลาดแล้วเพราะอีโอ่งแดงนี่แหละเขาไปดูช่องอีโอ่งแดงนะควายๆของกระเทียมน้อยก็เริ่มแบบว่าอืมตายแล้วมึงหลอกกูตั้งเยอะตั้งเยอะแล้วหกแสนแปดไหนบอกว่าจะไปเยียวยารักษา รักษาลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วตอนนี้เสื้อผ้าก๊อปปี้นะอย่ามาถามเรื่องใครก็ตามอย่ามาถามเรื่องชุดก๊อปปี้ทำไมไม่กล้าใส่กระโปรงกระเป๋านะอีนมปลอมหลอนค่ะกลัวมันหนีไปมีผัวใหม่อยู่เนี่ยมันลำบากมากตอนนี้เพราะอีนมปลอมก็ยังพอมีหอยนะแต่มันจะโดนอีกสามคดีจากอีโอ่งดำนะสิโอ้โหตายแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะชีวิตนะคะอืมเอาโอเคเท่านี้ก่อนนะก็จบการเล่านิทานนะคะกระเทียมน้อยร้อยคดีจากโอ่งแดงโอ่งดำนะคะทั้งหมดนี่คือนิทานนะคะ ใครมาฟังแล้วอย่าคิดว่าเป็นตัวเองล่ะนะเดี๋ยวอายนะคะอืมมันเป็นเรื่องของอีโอ่งแดงโอ่งดำอีอึ่งน้อยเขียดตะป่งตะปาดคางคก หมากงหมาแก่นุ่นค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะฟังนิทานคลายเครียดกันค่ะ เอฟ ซี สวัสดีนะจ๊ะ